ลดน้ำหนักไป ห้าสิบ กิโลนะครับ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ เหลือ เจ็ดสิบ นะครับ โดยใช้เวลาไม่นานด้วยนะ ด้วยสูตรการลดไขมันทั้งตัว แล้วก็เพิ่มกล้ามเนื้อไปในเวลาเดียวกันนะครับ กับเรื่องราวที่หลายๆคนถามหมอหนึ่งมานะครับ ว่าเราจะออกกำลังกายยังไงโดยที่บางคนเนี่ยอายุเริ่มต้นเนี่ยก็เยอะแล้วนะครับ แล้วอยากลดน้ำหนักเพื่อสุขภาพ บางคนเนี่ยน้ำหนักตัวเริ่มต้นเยอะอย่างท่านเนี่ยน้ำหนักตัวเริ่มต้นต้องหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเนี่ยเขาทำยังไงเขาถึงผอมได้นะครับหมอหนึ่งใบ้ให้นะ ถ้าใครฟังจนจบคลิปจะรู้ว่าจริงๆอ่ะออกกำลังกายเท่าที่ไหวนะ บางคนเริ่มต้น สิบ นาที สิบห้า นาที หรือบางคนที่ไม่เคยออกกำลังกายเลยเริ่มแค่ ห้า นาทีก็ผอมได้ถ้าทำตามคลิปนี้ดังนั้นฟังให้จบนะครับ สวัสดีครับ ผมหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับ ลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิต คิดถึงหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับ และสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ ก็คือลดน้ำหนักไป ห้าสิบ กิโลเลยนะ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ เหลือ เจ็ดสิบ นะครับ ในระยะเวลา เก้า เดือนเท่านั้นเองนะ คุณลองคิดดูนะ ตอนแรกใครที่น้ำหนักตัว เจ็ดสิบ กว่าจะไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยใช้เวลาหลายปีแน่นอน แต่ถ้าคุณมีความรู้นะ แล้วเอาคลิปนี้ไปใช้นะ บอกเลยว่าแป๊บเดียวเนี่ยนะ ไม่ถึงปีนะ ลดไปเหลือ เจ็ดสิบ กลับไปใส่เสื้อผ้าสบาย สุขภาพดีขึ้น ไขมันพอกตับหาย ไม่ปวดเข่านะ ถ่ายรูปก็มั่นใจนะครับ โดยที่คนนี้เนี่ยเขาบอกหมอหนึ่งว่า เขาออกกำลังกายเนี่ย สี่ วันต่อสัปดาห์ด้วยการเวทและ cardio เนี่ยวันละ สามสิบ นาที อ่า สำหรับบางคนเนี่ยจะอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเคยออกกำลังกายมาแล้วออกกำลังกายวันละ สามสิบ นาทีเนี่ยเป็นเรื่องไม่ยาก แต่หมอหนึ่งจะบอกนะว่าบางคนอ่านคอมเมนต์นี้แล้วรู้สึกชื่นชมเขาที่เขาลดได้ แต่พอมานึกอีกทีแบบเฮ้ยเราจะทำได้ไหมเราออกกำลังกายได้แค่วันละ ห้า นาที เจ็ด นาทีเราก็เหนื่อยแล้วหมอหนึ่งจะบอกนะครับว่าหลายๆคนที่เขากว่าจะมาออกกำลังกายวันละ สามสิบ นาทีได้ตอนที่เขาน้ำหนักเหลือ เจ็ดสิบ เนี่ยก่อนหน้านี้เขาก็ไม่ได้ออกกำลังกายหนักวันละ สามสิบ นาทีหรอกนะเพราะอะไรใครที่จำได้นะหมอหนึ่งจะพูดตลอดว่าการออกกำลังกายเป็นการสร้างระบบเผาผลาญเฉยๆแต่ร่างกายของคุณจะผอมหรือไม่ผอมขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยเอาอะไรใส่เข้าไปในเตาเผาพลังงานอ่าบางคนพูดแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ค่อยเข้าใจเลยค่ะคุณหมอหมอหนึ่งจะอธิบายแบบนี้นะครับว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาเราลดน้ำหนักเนี่ยมันจะมีอยู่สองอย่างที่คุณเนี่ยจำเป็นจะต้องรู้ข้อที่หนึ่งคืออะไรข้อที่หนึ่งคืออันนี้สมมุติว่าเป็นร่างกายของคุณนะอันนี้เป็นระบบเผาผลาญพลังงานนะครับการที่คุณจะผอมหรือไม่ผอมข้อที่หนึ่งสิ่งที่คุณต้องดูก็คือร่างกายของคุณใช้ระบบพลังงานอะไรเป็นหลักอ่าร่างกายใช้อะไร เป็น พลังงาน ข้อนี้สำคัญมากเพราะต่อให้ระบบเผาผลาญคุณดีมากแต่ร่างกายของคุณส่งน้ำตาลเข้าไปเผาส่งแป้งเข้าไปเผาคุณจะออกกำลังกายหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงคุณก็จะไม่ผอมเพราะร่างกายของคุณจะมีแต่น้ำตาลกับแป้งและไขมันสะสมก็จะยังเท่าเดิมแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสลับระบบพลังงานในร่างกายเป็นแล้วร่างกายเนี่ยปล่อยไขมันออกมาใช้ คุณเชื่อไหมนักเรียนของผมเนี่ยผมมีนักเรียนในกลุ่มลดน้ำหนัก วี ไอ พี อยู่ประมาณ สองหมื่น คนนะนะในนั้นเนี่ยแต่ละคนนะไม่ได้เริ่มต้นจากการออกกำลังกาย สามสิบ นาที ไม่ได้เริ่มต้นจากการออกกำลังกาย หนึ่ง ชั่วโมงเลยนะเพราะคนที่ไม่เคยออกกำลังกายมาจะรู้เลยว่าแค่ ห้า นาทีแรกก็เหนื่อยแล้ว หรือใครที่ชอบเปิดคลิป YouTube แล้วเต้นตามวันแรกๆจะท้อมากเลยเพราะอะไรโหทำไมมันเยอะทำไมมันเหนื่อยทำไมมันยากอย่างนี้ แล้วยิ่งทำไปหนึ่งเดือนแล้วไม่เห็นผลด้วยเพราะสลับระบบพลังงานไม่เป็นเนี่ยหลอกร่างกายให้ใช้ไขมันไม่เป็นยิ่งแย่เลยนะครับมาเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งที่เดี๋ยวหมอหนึ่งจะพูดให้ฟังคือ คุณจะต้องสลับระบบพลังงานให้เป็นก่อนให้จากการที่ร่างกายใช้น้ำตาลกับแป้งไปใช้ไขมันก่อน แล้ว step ที่สองนะคือเราค่อยมากระตุ้นระบบเผาผลาญอ่าเนี่ย step มีแค่นี้เองสอง step ซึ่งถ้าใครดูคลิปอื่นๆของหมอหนึ่งมาก็จะรู้ว่าหมอหนึ่งสรุปมาให้แล้วใน ห้า ขั้นตอนง่ายๆถูกไหมครับที่เรียกว่าพีระมิดความผอม เพราะฉะนั้นใครที่ฟังหมอหนึ่งซ้ำๆทุกคลิปจะรู้ว่าอ๋อพีระมิดความผอมมันมีแง่มุมของเรื่องสารอาหารแบบนี้นะของเรื่องการออกกำลังกายแบบนี้นะของเรื่องการทำให้การลดน้ำหนักยั่งยืนไม่กลับมาโยโย่อีกแล้วลดได้ถาวรเป็นแบบนี้นะค่อยๆฟังไปเรื่อยๆโอเคไหมส่วนคนที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี ตอนนี้หมอหนึ่งอัปเดตบทเรียนในกลุ่มเนี่ยห้าบทแล้วนะนะครับนะของปีล่าสุดเนี่ยอัพไปห้าบทแล้วก็อย่าลืมกลับเข้าไปทบทวนนะครับส่วนใครที่ถามเรื่องการออกกำลังกายตอนต้นก็อย่างที่หมอหนึ่งบอกนะว่าจริงๆแล้วมันแบ่งอยู่ในห้าขั้นตอนถูกไหม ในเรื่องของการออกกำลังกายจริงๆมันจะอยู่ใน step ที่สามคือเรื่องของการสร้าง ระบบเผาผลาญ ซึ่งหลักของการลดน้ำหนักคือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำฐานพีระมิดยังไม่แข็งแรงคุณไปออกกำลังกายคุณจะกลายเป็นคนที่ลดเท่าไหร่ก็ไม่ผอมหรือบางคนออกกำลังกายแล้วหุ่นเหมือนหมีเคยเห็นไหมคือตัวบวมตัวใหญ่มากแต่แข็งแรงนะแต่ไม่ผอมซึ่งหุ่นที่เราอยากได้จริงๆคือหุ่นที่มันผอมแล้วก็ใส่เสื้อผ้าสบายอาจจะไม่ต้องถึงกับขนาดมีซิกแพคก็ได้เพราะนั้นใครที่แค่อยากกลับไปสุขภาพดีบอกเลยนะว่าวิธีหมอหนึ่งทำตามไม่ยากโอเคไหมแต่ถ้าคุณแบบฝันว่าคุณจะไปมีซิกแพคอ่ะอันนั้นอ่ะมันต้องเป็น step ถัดไปคุณต้องค่อยๆนึกทีละเป้าหมายก่อนจากอ้วนไปเป็นผอมจากผอมไปมีกล้ามเนื้อชัดแบบเนี้ยมันค่อยๆไปแล้วมันจะง่ายขึ้นนะครับเนาะคราวนี้ก่อนที่เราจะไปสร้างระบบเผาผลาญเราก็ต้องทำสอง step แรกให้ดีก่อนซึ่งสอง step แรกนี่แหละคือตัวที่จะทำให้คุณเนี่ยสลับระบบพลังงานไปใช้ไขมันได้ดีเพราะระบบพลังงานคนเรามีสองระบบคือใช้น้ำตาลกับแป้งเป็นหลักและใช้ไขมันเป็นพลังงานหลักเมื่อไหร่ก็ตามที่มีน้ำตาลกับแป้งในร่างกายเยอะเกินไปแล้วใช้ไม่หมดมันจะถูกเอาไปสะสมเป็นไขมันคุณหมอคะทำไมมันถึงเปลี่ยนไปเป็นไขมันได้เพราะร่างกายจะไม่ยอมสะสมน้ำตาลในรูปของน้ำตาลในเลือดเด็ดขาดเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ในเลือดของคุณน้ำตาลสูงเจาะน้ำตาลออกมาได้สี่ร้อยคุณเป็นอะไรครับเป็นเบาหวานถูกไหมและเลือดเนี่ยนะมันวิ่งไปทุกส่วนของร่างกายเพราะว่ามันเอาออกซิเจนไปเลี้ยงแล้วมันก็เอาสารอาหารอย่างอื่นไปด้วยแน่นอนถ้าน้ำตาลในเลือดคุณเยอะมันเอาน้ำตาลไปด้วยและน้ำตาลที่ไปเจอที่ไตก็จะกลายเป็นเหมือนเอาไตไปแช่ในน้ำเชื่อมเพราะฉะนั้นคุณก็จะเป็นคนที่ไตเสื่อมต้องล้างไต ถ้าวิ่งไปที่สมองสมองคุณก็เสื่อม เพราะฉะนั้นคนที่เป็นอัลไซเมอร์นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยน้ำตาลสะสมในเลือดมักจะสูงด้วยก็คือมักจะเป็นเบาหวานด้วยโอเคไหมเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดก็คือคุณจะต้องเข้าใจว่าอ๋อเราอ้วนจากน้ำตาลกับแป้งที่มากเกินไปนะเราเลยจำเป็นต้องลดส่วนนี้ลงเพราะฉะนั้นในเรื่องสารอาหารถ้าคุณอยากจะสลับระบบพลังงานให้เก่งไปใช้ไขมันได้เยอะคุณจะต้องมีน้ำตาลกับแป้งน้อยๆและข้อที่หนึ่งสิ่งที่คุณจะลดน้ำหนักได้ดีคุณต้องเข้าใจเรื่องสารอาหารหรือภาษาชาวบ้านคือกินอะไรดีคะคุณหมอถึงจะผอมถูกไหมนะครับซึ่งหมอหนึ่งบอกแล้วว่าหมอหนึ่งแบ่งออกเป็นห้าหมวดใหญ่ๆใครที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี จะได้เรียนละเอียดเลยถูกไหมจำได้ไหมมีอะไรบ้างหมวดที่หนึ่งคือหมวดน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าโหคุณหมอถ้าตัดน้ำตาลจากทุกอย่างไปเลยมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะในอาหารก็ยังมีน้ำตาล หมอหนึ่งไม่ได้บอกให้คุณตัดไปหมดเลยนะแต่สิ่งที่มีน้ำตาลเยอะแล้วเราเลือกได้ว่าเราจะไม่กินเนี่ยถ้าเราทำแค่นั้นได้แค่เจ็ดวันคุณก็ผอมแล้วโดยเฉพาะอย่างคนเนี่ยน้ำหนักเริ่มต้นหนึ่งร้อยยี่สิบนะแค่ทำข้อนี้ข้อเดียวเจ็ดวันพุงยุบเลยเพราะอะไรคนที่พุงป่องๆรู้สึกว่าโหไขมันจะต้องพอกตับแน่เลยเนี่ยไขมันส่วนแรกที่มันจะออกจากร่างกายคุณก่อนคือไขมันที่อยู่ในช่องท้องเพราะฉะนั้นเจ็ดวันแรกใครที่น้ำหนักเยอะๆนะพอปรับตามวิธีหมอหนึ่งนะสัดส่วนมันจะไม่ได้ลดเลยนะเพราะอะไรเพราะไขมันส่วนที่อันตรายที่สุดจะออกไปก่อนคือไขมันในช่องท้องเจ็ดวันแรกคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมใส่เสื้อผ้าแล้วรู้สึกสบายขึ้นใส่เข็มขัดแล้วสบายขึ้นผู้หญิงหลายคนบอกว่าเออคุณหมอตอนนี้ใส่เสื้อในแล้วมันไม่แน่นเหมือนเดิมเห็นภาพไหมแล้วหลังจากที่น้ำหนักคุณลดลงเรื่อยๆไขมันคุณหายไปเรื่อยๆสัดส่วนคุณจะเริ่มดีขึ้นโครงหน้าคุณจะเริ่มชัดขึ้นไหปลาร้าจะเริ่มโผล่ออกมาจะเริ่มเห็นเอวเห็นภาพเนาะนะครับเพราะฉะนั้นน้ำตาลปรับง่ายๆอย่าเพิ่งไปนึกถึงอาหารให้ปรับจากเครื่องดื่มกับขนมก่อนเครื่องดื่มต่างๆให้ปรับเป็นเครื่องดื่มที่ไม่มีน้ำตาลพูดง่ายๆถ้านึกอะไรไม่ออกน้ำเปล่าชาไม่มีน้ำตาลกาแฟดำสามอันเนี้ยโอเคไหมนะครับแล้วก็มีอะไรอีกนะครับพวกขนมต่างๆส่วนใหญ่นะโดยเฉพาะพวกขนมหรืออาหารแปรรูปมันมักจะใส่น้ำตาลมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เลี่ยงไปก่อนไม่ได้หมายความว่าห้ามทานตลอดชีวิตไม่ใช่แต่ตอนนี้เราอ่ะกินมันมากเกินไปจนร่างกายเราเนี่ยมันมีหนี้ไขมันอยู่เยอะเราอยากจะใช้หนี้ไขมันก็อาจจะต้องหยุดเติมน้ำตาลเข้าไปก่อนเห็นภาพเนาะแต่นักเรียนหมอหนึ่งหลายคนที่เขากลับไปผอมแล้วระบบพลังงานเขาดีแล้วเขารู้จักการสร้างระบบเผาผลาญแล้วอะทุกวันนี้ก็กลับไปกินไอติมกลับไปกินบุฟเฟ่กลับไปกินหลายๆอย่างที่ตัวเองชอบได้แต่ไม่อ้วนแล้วไงเพราะอะไรเพราะระบบเผาผลาญเขาดีนะครับเนาะเพราะฉะนั้นน้ำตาลปรับตรงนี้ก่อนนะอันถัดมาอะไรที่เปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้อันนั้นก็ต้องปรับคือแป้งแป้งได้แก่อะไรไม่ใช่แค่แป้งทำขนมนะมันได้แก่พวกข้าวเส้นขนมปังนมต่างๆผักหัวผลไม้พวกนี้คือกลุ่มแป้งทั้งหมดเลยถ้าเป็นไปได้ให้ลดปริมาณมันลงครึ่งหนึ่งนะครับแต่ถ้าอยากจะเข้าใจละเอียดกว่านั้นเนี่ยหมอหนึ่งมีสอนเรื่องสูตรการนับแป้งไว้ในกลุ่มลดน้ำหนัก วี ไอ พี บทที่ห้า หก เจ็ด แปดนะใครอยู่ในกลุ่มอย่าลืมเข้าไปทบทวนตอนนี้อัปเดตถึงบทที่ห้าแล้วนะครับเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจเรื่องแป้งได้ดีเราจะรู้ว่าจริงๆการลดน้ำหนักไม่จำเป็นต้องตัดแป้งออกเพราะอะไรหลายคนตัดแป้งออกจากการที่เราเคยกินคีโตมาเขาบอกว่าห้ามกินแป้งเราเคยกิน ซี ดี เคยกินแบบนู้นแบบนี้มาเขาบอกห้ามกินแป้งพอคุณผอมจนได้น้ำหนักที่พอใจแล้วบางคนลดไปสิบโลแล้วแต่อยากกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมอยากกินข้าวอยากกินบุฟเฟ่อยากกินนู่นนั่นนี่สุดท้ายไม่รู้ว่าแป้งแบบไหนที่เหมาะสมปริมาณแบบไหนที่เหมาะสมสุดท้ายจะโยโย่เพราะว่าไม่เข้าใจปริมาณของแป้ง หมอหนึ่งบอกเลยนะว่าในเรื่องของแป้งเนี่ยจริงๆถ้าคุณเข้าใจเรื่องปริมาณกับชนิดมันนะลดน้ำหนักง่ายมากๆแล้วก็ยังใช้ชีวิตได้ปกติเลยเพราะนักเรียนของผมแต่ละคนที่ผมสอนเขายังกินอาหารตามสั่งตามร้านข้างทางธรรมดายังกินอาหารในที่ทำงานปกติแต่คุณต้องรู้ชนิดกับปริมาณ ถ้าให้เลือกด้วยนะชนิดกับปริมาณถ้าไม่รู้อะไรเลยเลือกได้อย่างเดียวคุณเข้าใจปริมาณของแป้งที่ถูกต้องแล้วคุณก็ผอมแล้วโดยที่ยังใช้ชีวิตปกติด้วยแต่ถ้าตอนนี้ยังไม่มีความรู้เพิ่งมาติดตามหมอหนึ่งให้ตัดปริมาณแป้งออกไปครึ่งหนึ่งก่อนเช่นเคยกินข้าวสองทัพพีเหลือหนึ่งทัพพีเคยกินแป้งซ้ำซ้อนเช่นเย็นกินผลไม้กับข้าวอาจจะเหลือแต่ผลไม้อย่างเดียวแล้วเอาข้าวออกแบบเนี้ยคุณจะได้ปริมาณแป้งน้อยลงหรือบางคนกินชอบกินแซนด์วิชแซนด์วิชมันขนมปังสองแผ่นก็เอาออกแผ่นหนึ่งได้ไหมเห็นภาพเนาะนะครับนะพอคุณงดน้ำตาลจากเครื่องดื่มกับขนมแล้วก็ลดปริมาณแป้งลงได้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือระบบเผาผลาญมันไม่มีน้ำตาลกับแป้งเยอะแล้วมันจะสลับไปใช้ไขมันคราวนี้ร่างกายก็จะปล่อยไขมันออกมาเอาไปเข้าเตาเผาพลังงานเห็นภาพยังพอเอาไปเข้าเตาเผาพลังงานเกิดอะไรขึ้นครับร่างกายคุณก็เผาไขมันไงแต่แต่ก่อนนะเรากินน้ำตาลเยอะเรากินแป้งเยอะไอสิ่งที่เข้าไปอยู่ในระบบเตาเผาพลังงานคือน้ำตาลอย่างเดียวเพราะฉะนั้นออกกำลังกายไปเถอะสามสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก็จะเป็นหมีอย่างเดียวนะเล่นเวทเล่นกล้ามเป็นหมีอย่างเดียวเพราะร่างกายใช้แต่น้ำตาลกับแป้ง เห็นภาพยังนะครับเพราะนั้นทำสองข้อนี้ได้ร่างกายจะสลับไปใช้ไขมันได้ดีนะครับส่วนเรื่องอื่นๆที่จำเป็นต้องรู้ก็คืออะไรอีกอ่าโปรตีนถูกไหมสารอาหารโปรตีนจำเป็นนิดนึงที่หมอหนึ่งต้องพูดเพราะมันเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างระบบเผาผลาญด้วยเพราะระบบเผาผลาญจริงๆนะมันคือสิ่งที่เรียกว่ากล้ามเนื้อถ้าระบบเผาผลาญไม่ดีในทางการแพทย์จะมีอยู่สองอย่างหนึ่งคือระบบฮอร์โมนผิดปกติเช่นฮอร์โมนไทรอยด์แต่อันนั้นคุณจะมีอาการป่วยนะว่าอาจจะเป็นคนขี้ร้อนขี้หนาวผิดปกตินะครับหรืออาจจะมีอาการอยู่ดีๆน้ำหนักขึ้นเร็วมากโดยที่หยุดไม่อยู่เลยนะครับพวกนี้ไปพบแพทย์นะจะได้วินิจฉัยว่าฮอร์โมนไทรอยด์ปกติหรือไม่ปกติแต่ถ้าฮอร์โมนไทรอยด์คุณปกติเลยแต่ว่าเป็นคนที่น้ำหนักขึ้นง่ายแล้วก็ลงยากส่วนที่คุณจะต้องดูคือกล้ามเนื้อนะถ้าคุณเป็นคนที่มวลกล้ามเนื้อน้อยกว่าปกติเช่นจับไปตรงนั้นตรงนี้มีแต่ไขมันจับไปไม่ค่อยมีมวลกล้ามเนื้อเลยพวกเนี้ยจะอันตรายมากๆเพราะว่ากล้ามเนื้อที่น้อยเวลาคุณกินอะไรเข้าไปโดยเฉพาะน้ำตาลกับแป้งมันจะเผาผลาญได้น้อยเพราะฉะนั้นนะครับหมอหนึ่งบอกนะว่าถ้าคุณอยากมีระบบเผาผลาญที่ดีสิ่งที่คุณต้องทำหนึ่งสร้างกล้ามเนื้อและกล้ามเนื้อของเรามัดที่สมควรจะสร้างที่สุดคือกล้ามเนื้อมัดใหญ่ถ้าคุณดูจากรูปกล้ามเนื้อมัดใหญ่คือมัดไหนบ้างที่เป็นมัดใหญ่มัดที่หนึ่งคือต้นขากับสะโพกก้นเราเนี่ยที่จับเนี่ยใหญ่เนาะแล้วก็หน้าต้นขานะมีอะไรอีกหน้าอกแล้วก็กล้ามเนื้อแผ่นหลังนะถ้าไม่รู้จะออกกำลังกายอะไรนะครับอย่าไปออกมั่วๆนะบางคนเริ่มต้นออกกำลังกายหมอหนึ่งเคยทำคลิปนะว่าออกกำลังกายอย่าเริ่มจากการซิทอัพเพราะอะไรซิทอัพมันได้กล้ามเนื้อเล็กๆที่เป็นกล้ามเนื้อซิกแพคตรงเนี้ยถ้าคุณยังเอาไขมันหน้าท้องออกไม่ได้นะซิกแพคคุณก็ไม่เห็นหรอกแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่ได้ซิทอัพนะยังไม่เห็นซิกแพคแบบนี้เลยนะแต่คุณเอาไขมันหน้าท้องออกได้ริ้วลายสิบเอ็ดมันจะมาโดยอัตโนมัติเลยแล้วถึงตอนนั้นค่อยไปซิทอัพไปออกกำลังกายหน้าท้องนะคุณถึงจะเห็นกล้ามเนื้อซิกแพคชัดแต่ถ้าคุณต้องการที่อยากจะให้ระบบเผาผลาญดีเพื่อให้ไขมันส่วนเกินมันออกไปก่อนไขมันในช่องท้องออกไปก่อนคุณต้องเน้นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ได้แก่ต้นขาก้นหน้าอกแล้วก็หลังเพราะฉะนั้นเวลาจะไป search YouTube จะไป search อะไรดูว่าอยากได้ท่าออกกำลังกายให้เน้นสี่มัดเนี่ยเป็นหลัก ซึ่งการออกกำลังกายมันจะมีอยู่ สอง แบบด้วยกันแบบที่นักเรียนท่านนี้ใน YouTube บอกถูกไหมคืออะไร หนึ่ง คือ weight training weight คือน้ำหนัก เพราะฉะนั้นมันคือการออกกำลังกายอะไรก็ได้ที่ใช้กล้ามเนื้อนะครับสองคือ cardio cardio แปลว่าหัวใจ เพราะฉะนั้นมันเป็นการออกกำลังกายที่ทำให้หัวใจแข็งแรง หัวใจของคุณมีการเต้นที่เป็นไงครับ แรงขึ้นเร็วขึ้นอย่างต่อเนื่อง เช่นวิ่งว่ายน้ำกระโดดเชือกพวกนี้เป็น cardio ถ้าคุณอยากจะผอมจำเป็นต้องทำทั้งสองอย่างผสมกัน แต่ถ้าให้หมอหนึ่งแนะนำสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนัก ให้เน้น weight training เยอะหน่อย เพราะอะไรรู้ไหมสำหรับคนที่น้ำหนักเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลนะ การที่วันแรกคุณไป cardio เยอะๆเนี่ยมีโอกาสมากๆที่คุณจะเหนื่อยและหอบง่ายเพราะระบบหายใจคุณยังไม่ดี แต่นักเรียนท่านนี้การที่เขาบอกออกกำลังกายอาทิตย์หนึ่งสี่วัน weight cardio สามสิบ นาทีต่อวัน วันแรกๆเขาอาจจะไม่ได้ออก สามสิบ นาทีก็ได้นะ เพราะอะไรน้ำหนักยังเยอะมันยังเหนื่อยง่ายอยู่โดยเฉพาะคนที่ไม่เคยออกกำลังกายมาก่อน อาจจะเริ่มแค่ ห้า นาทีก็ได้จำหมอหนึ่งพูดไว้เลยนะ ห้า นาทีก็มีประโยชน์ถ้าคุณเริ่มต้นได้ถูกต้องคำว่าเริ่มต้นได้ถูกต้องคือเริ่มต้นปรับสารอาหารได้ถูกต้องก่อน พอเริ่มต้นปรับสารอาหารได้ถูกต้องถ้าน้ำหนักคุณเยอะนะผมบอกเลยนะวันแรกๆนะต่อให้คุณออกกำลังกายงูปลาปลาผิดๆถูกๆเป็นยังไง น้ำหนักคุณก็ลดไขมันคุณก็ลดเสร็จปั๊บสัปดาห์แรกออกได้วันละห้านาทีใช้กล้ามเนื้อแบบโอ้โหคุณหมอตึงแบบไม่เคยตึงมาก่อนเลยค่ะสัปดาห์ถัดไปวันที่ เจ็ด แปด เก้า สิบ ออก หก นาทีได้ไหม อย่าดูถูกเวลา หนึ่ง นาทีที่เพิ่มขึ้นจากการออกกำลังกายเด็ดขาดนะเพราะห้านาทีเพิ่ม หนึ่ง นาทีคือเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถัดไปเรื่อยๆ สองถึงสาม สัปดาห์จาก ห้า นาทีเป็นวันละ สิบ นาทีอย่าดูถูกนะ ห้า นาทีที่เพิ่มขึ้นเพราะมันเป็นการเพิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นภาพเปล่าแล้วพอน้ำหนักของคุณมันเริ่มลดลงจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตอนที่น้ำหนักคุณเหลือ เก้าสิบ ตอนนั้นเนี่ยคุณอาจจะออกกำลังกายได้วันละ สิบสอง นาทีแล้วก็ได้เพราะอะไรน้ำหนักที่หายไปเข่าก็หายปวดพอเราเริ่มฝึกไปเรื่อยๆการหายใจเราดีขึ้นจาก ห้า นาที หก นาที เจ็ด นาทีเริ่มเป็น สิบสอง นาทีได้ละสิ่งที่คุณจะได้นอกจากไขมันที่หายไปสุขภาพที่ที่ดีขึ้นมันคือความภาคภูมิใจในตัวเองเพราะฉะนั้นเวลาตั้งเป้าหมายอย่าไปตั้งอะไรที่มันทำยากมากๆโดยที่เราทำไม่ได้นะครับนะบางคนอาจจะเริ่มต้นจากการที่ตื่นขึ้นมาลุกมาเสร็จปั๊บออกได้แค่ห้านาทีแค่นี้ฉันภูมิใจแล้วเพราะแต่ก่อนฉันไม่เคยลุกจากเตียงมาได้เลย โอเคเปล่าแต่มันจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อคุณปรับสารอาหารถูกต้องเท่านั้นนะคราวนี้หมอหนึ่งวงโปรตีนไว้เพราะว่าการที่คุณออกกำลังกายแบบ weight training เนี่ยแล้วคุณจะสร้างกล้ามเนื้อได้ดีคุณต้องกินโปรตีนให้อิ่มด้วย โปรตีนได้แก่อะไรบ้างเนื้อสัตว์นมไข่ถั่วเต้าหู้พวกเนี้ยและอาหารเสริมก็คือพวกเวย์โปรตีนแต่อยากให้เน้นจากอาหารหลักมากกว่าเพราะมันจะอิ่มกว่า key หลักของการกินโปรตีนจริงๆคืออยากให้กินอิ่มจำไว้เลยนะโปรตีนจากธรรมชาติเนื้อสัตว์นมไข่ถั่วเต้าหู้พวกนี้คุณจะกินอิ่มแต่เวย์โปรตีนคุณกินไม่อิ่มหรอกเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดแค่ว่าฉันอยากได้ปริมาณอย่างเดียวฉันจะกินเวย์วันหนึ่งให้ปริมาณโปรตีนมันครบไม่มีประโยชน์ประโยชน์คือคุณต้องกินอาหารธรรมชาติให้เป็นโอเคไหมนะบทที่สามนะครับหมอหนึ่งอัปเดตไว้ให้แล้วในกลุ่ม วี ไอ พี ใครที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี อย่าลืมนะคุณได้สิทธิ์อัปเกรดตลอดชีพในคอร์สลดน้ำหนักอยู่แล้วเข้าไปเรียนซ้ำได้รักษาสิทธิ์ตัวเองหน่อยนะครับนะส่วนใครที่ถามมาตั้งแต่ต้นคลิปว่าอยากเข้ากลุ่มด้วยนะครับนะก็แอดไลน์ at healthy hero ไปได้นะเดี๋ยวจะมีทีมงานเขาประเมินก่อนว่าคุณน้ำหนักเท่าไหร่ส่วนสูงเท่าไหร่นะครับมีโรคประจำตัวไหมนะแล้วก็ติดปัญหาอะไรในการลดน้ำหนักอยู่นะเหมาะกับคอร์สเรียนของหมอหนึ่งหรือเปล่านะครับคุณจะลดน้ำหนักได้ตลอดชีวิตเลยโอเคไหม นะครับเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากต้องกินโปรตีนให้อิ่มถ้าคุณไม่ได้มีโรคไตหรือการกรองของไตผิดปกติคุณสามารถกินโปรตีนให้อิ่มได้เลยแล้วพอคุณอิ่มแล้วคุณจะลดแป้งได้นะครับคราวนี้นอกจากการที่คุณปรับลดการกินแป้งกับน้ำตาลลงแล้วนะมีอะไรที่ทำให้ไขมันถูกปล่อยออกมามากอีกไหมนะครับก็จะมีระบบข้อที่สองก็คืออะไรเอ่ยการทำ ไอ เอฟ อ่าคุณหมอคะเคยทำแล้วค่ะ ไอ เอฟ อ่ะไม่ได้ผลกับหนูหรอกค่ะนะไม่มีประโยชน์ค่ะคุณรู้ไหมคนส่วนใหญ่ที่ทำ ไอ เอฟ แล้วไม่มีประโยชน์เพราะอะไรเพราะว่าไม่ปรับสารอาหาร บางคนเนี่ยเข้าใจว่าการทำ ไอ เอฟ สิบหกทับแปด คือ หยุดกินสิบหกชั่วโมงแล้วกินแปดชั่วโมงแต่ในแปดชั่วโมงนั้นโปรตีนก็ไม่กินแป้งกินก็เยอะอย่างนี้จะไปผอมได้ไงในเมื่ออะไรแปดชั่วโมงนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณกินคุณกินแต่สิ่งที่ทำให้ร่างกายมีน้ำตาลเยอะอะ ไอ เอฟ คุณจะไม่มีประโยชน์เลยหรือบางคนบอกว่าคุณหมอคะแป้งน้ำตาลดิฉันไม่กินนะคะ ไอ เอฟ ก็ทำ สิบหกทับแปด ค่ะพอดูไปดูมาเอ้าของมันของทอดคุณก็ไม่ได้กินนะแต่โปรตีนคุณก็กินไม่ถึงการลดน้ำหนักที่แป้งก็ไม่กินไขมันก็ไม่กินโปรตีนก็ไม่กินเราไม่เรียกการลดน้ำหนักนะเราเรียกว่าการอดอาหาร เพราะฉะนั้น ไอ เอฟ จะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อสารอาหารถูกปรับได้ถูกต้องแล้วโปรตีนกินตามน้ำหนักตัวได้ดีนะครับปริมาณแป้งกับน้ำตาลไม่เกินเสร็จปั๊บทำ ไอ เอฟ ด้วยร่างกายถึงจะปล่อยไขมันออกมาเพิ่ม แล้วถึงตอนนี้ระบบเผาผลาญคุณค่อยๆดีขึ้นจากที่หมอหนึ่งพูดเมื่อกี้นะแล้วคุณค่อยๆออกกำลังกายวันละห้านาทีหกนาทีเจ็ดนาทีแล้วพอน้ำหนักคุณเหลือเจ็ดสิบหรือผู้หญิงบางคนน้ำหนักไปเหลือห้าสิบเผลอแป๊บเดียวนะคุณจะลดน้ำหนักแล้วออกกำลังกายได้วันละ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีโดยที่คุณรู้สึกว่าเออจริงๆทำไมแต่ก่อนฉันทำไม่ได้นะแต่ที่ทำไม่ได้ไม่ใช่เพราะอะไรคุณไม่มีความรู้เฉยๆว่าปรับยังไงให้เห็นผลถ้าคนเราออกกำลังกายแล้วผอมลงเรื่อยๆไม่มีคนไหนไม่อยากออกแต่ที่ผ่านมาเราไม่อยากออกเพราะเราเคยออกแล้วแต่มันไม่ผอมจริงเปล่าเพราะมีแต่คนฝังหัวเรามาว่าออกกำลังกายสิแล้วถึงจะผอมไม่จริงนะครับคนที่ไม่ออกกำลังกายหลายคนเลยไม่เห็นอ้วนเลยแต่เราอ้วนเพราะอาหารเราก็ต้องปรับอาหารก่อนแล้วการออกกำลังกายจะช่วยให้คุณเนี่ยระบบเผาผลาญดีขึ้นกับสุขภาพดีขึ้นเท่านั้นเองเนาะเพราะฉะนั้นเอาใจช่วยทุกคนนะอย่าไปท้อกับที่ผ่านมาตอนนั้นเราลดแบบไม่มีความรู้พอเราไม่มีความรู้เราก็เลยออกกำลังกายฟรีไงร่างกายใช้แต่น้ำตาลกับแป้งแต่ณแต่นี้เป็นต้นไปค่อยๆทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องสารอาหารของหมอหนึ่งนะครับใครที่เพิ่งมาติดตามหมอหนึ่งอย่าลืมกดติดตามไว้นะหมอหนึ่งจะมีลงคลิปแบบนี้ให้คุณค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆหรือใครที่อยากเรียนลดน้ำหนักกับหมอหนึ่งนะครับก็เรียนได้เข้าไปเรียนด้วยกันได้ก็แอดไลน์ at healthy hero ไปนะครับมีเพื่อนๆที่เข้ากลุ่มไปทุกวันทุกวันมีในกลุ่มมีคนผอมลงทุกวันเลยนะครับหมอหนึ่งจะมีซอยไว้ให้แล้วนะครับว่าในแต่ละวันคุณต้องทำอะไรบ้างเพราะเอาจริงๆไหมหลายคนฟังคลิปหมอหนึ่งทุกวันเลยแล้วก็ฟังมาหลายหมอด้วยฟังจบเสร็จปั๊บวันรุ่งขึ้นไม่ได้เริ่มลงมือทำเพราะติดอย่างเดียวเลยไม่ได้ขี้เกียจนะแต่ไม่รู้จะทำอะไรก่อนเพราะฉะนั้นผมก็เลยทำกลุ่มเรียนคอร์สเรียนลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตมาให้นะครับกลุ่ม วี ไอ พี เนี่ยว่าบทที่หนึ่งวันที่หนึ่งทำแบบนี้นะเสร็จปั๊บร่างกายจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วเจอปัญหาเดี๋ยวบทที่สองมาแก้นะบทที่สามจะมาแก้นะเรื่องสารอาหารก็ค่อยๆเรียนไปทีละอย่างว่าแป้งโปรตีนไขมันผักผลไม้ปรับยังไงนะครับส่วนคนบางคนที่ทำงานไม่เป็นเวลาเนี่ยนักเรียนหมอหนึ่งมีประมาณ สองหมื่น กว่าคนเพราะฉะนั้นผมเคยเจอคนที่ทำงานมาทุกรูปแบบแล้วไม่ว่าจะเป็นเวลาไม่เป็นเวลาทำงานเป็นกะนะครับจะมีตัวอย่างเกี่ยวกับการทำ ไอ เอฟ ให้ดูด้วยแล้วว่าหลายคนที่ลดด้วยการทำ ไอ เอฟ มาก่อนแล้วไม่เห็นผลเนี่ยมันเพราะอะไร แล้วก็จะมีตัวอย่างการออกกำลังกายสร้างระบบเผาผลาญคร่าวๆให้ดูด้วยว่า สิบถึงสิบห้า นาทียังไงนักเรียนของหมอหนึ่งถึงลดน้ำหนักได้ทำไมคนที่น้ำหนักร้อยกว่าเขาถึงทำได้ทำไมคนที่อายุเยอะๆแล้วเขาถึงทำได้ เห็นภาพเนาะแล้วอีกสอง step ที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องของอะไรเอ่ยเรื่องของปัญหาน้ำหนักนิ่งนะแก้ให้ถูกนะบางคนลดไปแล้วเนี่ยเจอน้ำหนักนิ่งแก้ไม่ถูกนี่แย่เลยนะหลายคนดูคลิปหมอหนึ่งมาเยอะมากๆแล้วแต่ลดไปจนถึงจุดหนึ่งแล้วตันอย่าเพิ่งพอใจนะเราสามารถลดต่อได้อีกแต่อย่าแก้ผิดวิธีเท่านั้นเองเพราะเวลาลดน้ำหนักคนเราจะเจอปัญหาน้ำหนักนิ่งเนี่ยในรอบชีวิตหนึ่งประมาณสามครั้งถ้าคุณลดน้ำหนักและแก้ปัญหาน้ำหนักนิ่งครั้งแรกได้แล้วรู้ว่ามันเกิดจากอะไรครั้งที่สองครั้งที่สามจะไม่ยากแล้วสุดท้ายคุณจะไปเจอน้ำหนักที่คุณพอใจถึงตรงนั้นแหละคุณค่อยเรียนรู้ว่าลดยังไงให้ยั่งยืนลดยังไงให้ระบบเผาผลาญดีตลอดชีวิตสามารถกลับไปกินอาหารอร่อยๆที่เราชอบได้เพราะทุกวันนี้แต่ก่อนหมอหนึ่งอ้วนใช่ไหมตอนนี้ลดน้ำหนักแล้วหมอหนึ่งก็กินนะไอติมนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณเข้าใจพีระมิดนี้อย่างละเอียดนะลดน้ำหนักจะง่ายมากโดยที่คุณแทบจะไม่ต้องใช้ความพยายามเยอะเมื่อคุณมีความรู้เยอะคุณจะใช้ความพยายามน้อยลงเมื่อคุณภาคภูมิใจในตัวเองในแต่ละวันที่ค่อยๆทำได้ทีละเล็กทีละน้อยวินัยคุณจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะไม่มีใครที่ลงทุนแล้วได้กำไรแล้วจะไม่อยากลงทุนต่อแต่ก่อนที่คุณลงทุนเวลาลงทุนความเหนื่อยแล้วมันไม่เห็นผลคุณเลยท้อเท่านั้นเองนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็หวังว่าจะเห็นภาพมากขึ้นว่าทำไมแต่ละคนเขาถึงเริ่มต้นออกกำลังกายแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีได้จนพัฒนาตัวเองมาถึงออกกำลังกายได้วันละ สามสิบ นาทีเลยเพราะว่าน้ำหนักเขาลดลงแล้วเขาปรับสารอาหารเป็นเขาเข้าใจพีระมิดความผอมห้าขั้นตอนนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็สำหรับใครที่ลดน้ำหนักอยู่ก็เป็นกำลังใจให้ส่วนใครที่จะเข้าไปเรียนกับหมอหนึ่งในกลุ่มเรียนก็ add ไลน์นะครับแล้วก็ทักถามทีมงานได้เลยว่าเข้ากลุ่มยังไงนะครับชมคลิปหมอหนึ่งจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหมอหนึ่งนะครับส่วนคลิปอื่นๆที่น่าสนใจกดดูจากทางซ้ายมือได้เลยครับส่วนใครที่อยากลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตในกลุ่มเรียนกับหมอหนึ่งนะครับกดดูรายละเอียดจากทางขวามือหรือดูรายละเอียดจากลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วพบกันในกลุ่มเรียนนะครับ